ไหนดูซิวาดมุมถูกแล้วล่ะคิดว่านะ ปู่ครับภาพวาดของผมเป็นไงบ้าง เก่งมากใช้สีได้ดี โอ้ดูสีพวกนี้สิฉันก็ต้องใช้บ้าง ปู่ไม่ต้องใช้แปรงเหรอครับ ปู่ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ ปู่วาดเสร็จแล้วคิดว่าไงบ้าง ก็โอเคมั้งครับแต่ยังไม่เสร็จนะต้องเอาแผ่นพลาสติกนี่มาแล้วก็ลากลง โอ้ดูสิว่าเป็นยังไง ตอนนี้ดูอีกทีแล้วบอกปู่สิคิดว่าไงบ้างโอ้ว้าวมัน ว้าว สวยมากเลยครับปู่ผมชอบมาก โอเคฉันมีเทปพร้อมแล้วด้านนี้แปะตรงนี้ ได้เวลาเริ่มวาดแล้ว โอ้ยมันยากกว่าที่ฉันคิด ฉันว่าต้องใช้สีนี้นะ ค่อยๆอย่าทำเส้นที่วาดไว้เบี้ยวล่ะมันออกมาแย่มากเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวนะปู่มีเทปตรงนั้นนี่ เฮ้ผมขอยืมหน่อยนะครับปู่ เอาล่ะมีเทปแล้ว แล้วก็ใส่ปากกา marker สี จากนั้นเอาเทปพันแล้วจัดให้เข้าที่ ใช่มันต้องได้ผลแล้วก็ออกมาเจ๋งแน่ ได้เวลาวาดรุ้งสวยๆแล้ว ใช่ได้ผลฉันนี่อัจฉริยะ ว้าวเก่งมากแล้วถ้าเราใช้ปากกาสีมากกว่าเดิมล่ะ ฮึเยอะแยะเลยเราจะได้รุ้งแบบไหนกันนะ ปู่แน่ใจนะว่ามันจะปลอดภัยในศิลปะไม่มีคำว่าปลอดภัยหรอก นี่ไงมาดูกันว่าเป็นไงบ้าง ใครบอกเราว่ารุ้งต้องเป็นทรงโค้ง ปู่จะลากตรงนี้แล้วปาดขึ้นแบบนี้ แล้วก็วาดขึ้นไปทางนี้ของกระดาษ แล้วก็วนกลับมาที่จุดเริ่มต้น ว้าว เสร็จแล้วดูผลงานของปู่สิ มันดูเหมือนนกเลยอะ ว้าว ขายงานศิลปะซื้อสักชิ้นสิครับเฮ้ย ไม่เอาอะไม่โดนปฏิเสธอีกแล้ว คนแปลกหน้าช่วยด้วยอย่านะ ใจเย็นเกิดอะไรขึ้น ไม่มีคนอยากซื้องานศิลปะของผม แล้วปู่เข้าไปทำอะไรในถังขยะล่ะครับ คิดว่าจะเอาขยะนี่ไปทำอะไรเหรอครับ ยังไม่เชื่อปู่งั้นเหรอก็ได้งั้นมารอดูกันปู่จะเอาฝานี่วางบนกระดาษแล้วก็สเปรย์สีลงบนกระดาษ ปู่ต้องสเปรย์ให้ทั่วไม่ต้องกลัวว่ามันจะเลอะฝานะ แล้วก็เพิ่มสีขาวที่มุมตรงนี้ สเปรย์ให้ทั่วพื้นที่ จากนั้นก็ได้เวลาถุงพลาสติก แล้วก็แปะตรงสีขาวด้วยถุง มันจะติดสีนิดหน่อย แบบนี้ไง แล้วตอนนี้ก็แต้มด้วยสีขาวเพิ่มเล็กน้อย ได้เวลาเอาฝาออกแล้ว นี่ไงล่ะ เสร็จแล้ว ทอดอ ว้าว คุณปู่ มันสวยมากเลย ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ามันทำได้ง่ายมากอะ นี่ เอาไปได้เลย ฉันอยากได้รูปนี้ เอาเงินไปเลย โอเค ฉันคิดว่ารูปนี้เสร็จแล้ว ฉันไม่ได้จะหลงตัวเองนะ แต่ฉันว่าเนี่ยผลงานชิ้นเอกเลยล่ะ ฉันจะวางไว้บนขาตั้งก่อน ว้าว ชอบจัง โอ้ ฟองสบู่ ฉันควรได้รางวัลหน่อยนะ Yes มันเป่าได้เยอะแยะเลย ชอบจัง เฮ้ย ปู่กลับมา อุ้ย เผลอทำรูปตก โอ้ นั่นมันผลงานชิ้นเอกของผม ดีที่สุดที่เคยทำเลยนะ เดี๋ยวนะ ฟองสบู่เหรอ ได้ไอเดียดีๆแล้ว เอาขวดพลาสติกมาแล้วตัดด้านบน แล้วก็เอาตาข่ายคลุมตรงที่ตัด เทฟองสบู่ใส่ในถาดแก้ว น่าจะพอแล้ว แล้วก็จุ่มตาข่ายลงในสบู่ ตอนนี้สบู่ก็ติดกับตาข่ายแล้ว ได้เวลาใส่สี หยดสีน้ำเงินลงไปหน่อย สีแดงด้วย แล้วก็สีเหลือง ได้สีหลักเรียบร้อย ตอนนี้ได้เวลาเป่าฟองสบู่แล้ว แค่ให้แน่ใจว่าอยู่ใกล้ผ้าใบมากพอ แล้วก็เจาะฟองอันใหญ่ เรียบร้อย ปู่ว่าเสร็จแล้วล่ะ เฮ้ย คิดว่ายังไงบ้าง ว้าว ปู่ทำได้ยังไงอะปู่ได้แรงบันดาลใจมาจากฟองสบู่ ปู่ทำให้หลานน่ะ ขอบคุณมากครับปู่ ผมชอบมากเลย ฟองสบู่นี่เยี่ยมจริงๆ เรียงกันให้ได้มุมแล้ว ดูดีนี่ ฉันว่าเสร็จแล้วละ เอามาเปรียบเทียบกับต้นฉบับดีกว่า โอ้ ออกมาไม่เห็นเหมือนเลย ปู่อยู่นั่นไง ฉันจะแอบเข้าไปหา ปู่ต้องชอบแน่เลย โอ้ อะไรอ่ะ โอ้ แย่เลย ปู่คงมีวันแย่ๆสินะ โอ้ ดูไฟตรงนั้นสิ นั่นทำให้ฉันได้ไอเดียเด็ดๆ ฉันมีเฟรมกล่องนี้แล้ว แค่ต้องเปิดมันออก และฉันมีไฟแฟรี่พวกนี้ ฉันต้องแผ่มันไปให้ทั่วเฟรมนี้ เสร็จแล้ว และปิดกลับไปเหมือนเดิม ว้าว เยี่ยมมากเลย ปู่ครับ ไฟในกล่องเหรอ แล้วยังไง โอ้ คุณปู่ ไม่เอานะ เดี๋ยวผมทำให้ดู เอารูปมาแล้ววางไว้ด้านบนกระจก โอ้เข้าใจแล้ว ว้าวดูมันส่องแสงสิ เข้าใจแล้วมันคือกล่องลอกลายตอนนี้ปู่ก็ลอกลายรูปนั้นได้แล้วเอาล่ะได้เวลาลองอีกทีฉันแค่ต้องลอกลายไปตามที่เห็น ว้าวมันได้ผลดีมาก ง่ายสุดๆแค่ต้องเก็บรายละเอียดให้ครบ เรียบร้อยนี่น่าจะได้แล้วผลงานชิ้นเอกที่ฉันต้องใช้ก็แค่เฟรมกับไฟขอบใจมากนะสำหรับของขวัญ ด้วยความยินดีครับ โอ้ภาพวาดนายอาจจะเป็นภาพโปรดที่สุดของฉันเลยล่ะ คุณปู่ระวังสิครับอย่ามาชนภาพของผม ให้ตายสิงานชิ้นเอกจะพังเอานะแล้วถ้าปู่เผลอปาดมาจริงๆอะ อุ้ยดูนั่นสิสีเลอะสูทของฉันหมดเลย อู้ ภาพของผมไม่ โอ้ฝันร้ายชัดๆฉันทนไม่ได้แน่ถ้ามันเกิดขึ้น โอ้ฉันว่าฉันได้ไอเดียเจ๋งๆแล้ว ขอโทษครับปู่แต่ผมต้องใช้นี่ โอเคได้สเปรย์ฉีดผมมาแล้วตอนนี้ก็เอามาใช้ได้แล้วก็สเปรย์ไปบนภาพวาด แต่มันต้องมีพอที่จะสเปรย์ให้ทั่วนะ เรียบร้อยพอมันแห้งมันก็ถูกปกป้องอย่างสมบูรณ์แบบ ดูสิไม่มีสีหลุดติดมาเลย ในที่สุดมันก็ปลอดภัยจากปู่สักที โอ้เฮ้ยจริงๆด้วยมันได้ผลไม่มีอะไรติดเสื้อเลย โอ้ยดีนะที่ฉันคิดไว้ก่อนภาพของฉันปลอดภัยหายห่วง Yes แกนกระดาษทิชชู่อีกอันมาเป็นหอคอยของฉันซะเถอะ Yes ปราสาทของฉันเกือบเสร็จแล้วยอดเยี่ยมจริงๆ ปู่ครับอยู่ในนี้หรือเปล่าผมหาแว่นไม่เจออะ ถ้าไม่ใส่แว่นผมก็มองไม่เห็นเลยอะเกือบตาบอดอยู่แล้วหยุดโบกแขนไปมาแบบนั้นนะไม่ ปราสาทที่รักของฉันพังหมดแล้วงานทั้งหมดของฉันกลายเป็นแค่แกนกระดาษทิชชู่อีกครั้ง ฟังนะนี่แว่นของแกเอาไปแล้วก็ใส่หัวไปซะปู่ดูอารมณ์เสียเกิดอะไรขึ้นอ่ะ ความฝันของฉันมาถึงจุดจบแล้ว ปู่ดูเศร้ามากเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนถ้าฉันซ่อมได้ล่ะ ฉันมีแกนกระดาษทิชชู่ตอนนี้ฉันจะพับมันให้แบน แล้วก็ตัดให้เป็นวงกลม perfect เป็นแบบที่คิดไว้เลย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปปืนกาวฉันจะหยอดกาวหยดเล็กๆที่ส่วนท้าย เยี่ยมตอนนี้ฉันต้องการอีกวงอันนี้ก็น่าจะได้ฉันจะติดกาวที่อีกด้าน ดีมากฉันอยากให้มันเป็นแบบนี้แหละจากนั้นก็ทำต่อไปเรื่อยๆและเพิ่มวงไปอีก เรียบร้อยตอนนี้ฉันเอามาต่อกันจนเต็มวงเลยแล้วก็ใส่เพิ่มอีกให้อยู่ระหว่างอันแรกๆนี่ไงล่ะแล้วฉันก็จะทาด้วยสีชมพูนี่ คุณปู่ฮะ ดูซิว่าผมทำอะไรให้ ผมรู้ว่าปู่ชอบงานศิลปะมาก อะไรน่ะ มันทำมาจากแกนกระดาษทิชชู่เหรอ ใช่ครับ และดูสิ ใช้แขวนที่ผนังเป็นของตกแต่งก็ได้ นี่ไง แล้วปู่คิดว่าไงบ้างครับ น่าทึ่งเลย ปู่ชอบมาก คุณชอบทำงานศิลปะแบบไหน บอกให้เรารู้ในคอมเมนต์หน่อย และอย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปดีๆแบบนี้อีกมากมาย